แม่ปิ้งเพราะอยากจะเติมเด้อค่ะ
อืมอืมบอกเราเติมแล้วเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เขาเจ้าว่าพอน้องมิ้นว่าซั่น
ฮะ
ไว้หนวดปั้นอิหยังก็ปั้นคนป่วย <laughs> บ่มีเวลา
พอไปเนาะเว้ย
โอ้ย
ยามมื้อเช้าเนาะขออนุญาตไปหน่อยมักเทื่อเนาะบ่ได้ล้างหัวหน้า
เวียกหลายผ้าเอาโลด
ตื่นมาแล้วก็ อืม
ช่วยมามันแดดฮ้อน
เตรียมไปเฮ็ดเวียกกับมื้ออื่นอีกนี่
เหือบ่นั่นน่ะลอย
เฮ้ยแนวพอเหงื่อลายยังใช่
กินข้าวแรงพี่น้อง
อาหารแรงของเราพี่น้องมื้อนี้ปิ้งไก่แกงปลากดใหญ่น้องแองจี้แบ่งเข้ามาให้นี่แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ย
บ่มีผัก
มันมีผัก
ไปกินน้ำกันได้เลย
มันคือได้ปลาใหญ่แท้เนาะไอ้จี้นี่
ไปกินซุ่มอีก
ไปกินชุ่มคือเก่าไปแม่ไปไปลูกไปเงี้ยนยาพุดเงี้ยนยาดอนไป
อย่างงุ่มนะเด้อคุณนาย
ใส่เกิบเกิบใส่เกิบ
เกือบเพิ่นเอาไว้ละเกือบเพิ่นน่ะ
เอาแล้วแม่เอาแล้ว ไปถ่าเขาปากที่ไหน
เรือยัง
ได้อิหยังป่านะ
ป่นป่า
ป่นป่าบอกอัน
เอาเขาผ้าเดียวก็ลงไป
เกาหลีหั่นแหละ
เนี่ยคือบ่มาสิ
มันยังขาดไปเมื่อน
เกาหลีกินแล้วเกาหลีนะ
มันไปตึกเวนนี่แหละหน่อไม้
เมื่อนอย่าลืมนะชูมือใส่
ห้องมากิน
ก็ไว้ให้คนละ
น้ำนะ
วะคอยกินแล้วว่าจะ
ช่องยอด
คือขาต่ำขาสูงขาต่ำกอง
จักสิคมสิหึนแล้ว
น้อยไปอยู่ทางผุดดิ
ข่อยต้มบางอัน
ตกบาง
ขาต่ำขาสูง
มาได้ไหมลูกมาทางนี้
เขา
ไม่เลย
ใส่สีกระตัง
ไม่หรอก
มาไหม
กระสูน
ไม่ไปปะ
มันเอียง
อืมเอียงเอียง
ไปเลยถึงมา
นั่นน่ะเอามา มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นะ
ติดตะแรงน้ำกัน
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ไปแม่ลอย
เด้อพี่น้อง
เด้อ
สบายดีพี่น้อง
เอ้ย
มิน
ข้าวแรงเด้อ
อ้าว แม่เด้อ
มีแกงไก่เออแกงป่านะคะป่นป่า
ที่เสียถูกไปเออไปเจอเอาชงดอก
ไปทางล่างพอดาพอลอย
อืม
วิ่งไก่
ร้อยขึ้นไหมพอปอนไหม
ไม่นะ
ต้มน้ำไม้
มามา
ฮะ
เนี่ยนะขอใส่ถุงมัน
มันไม่เลย
มาพอเมียนไหมพอเมียนไหม
ยำมึงโดดจะว่า
เด้นางต่างนางพอ
มา
คมบ่
ดาจากนางต่าง
บ่ายแล้วก็บ่ายน้ำมันแล้วก็
นั่นแหละคือนางทางล่างพอดา
ไม่แม่มี
เอาออกรถไหม
คือเตียงผม
มันบอกคมเนาะมันไม่ใส่ป่า
สี่อันก็ไว้ให้มันอันอันน้อยกับอันใหญ่
มาน้อยกินตัวใด
อืมเนาะ
เขาเขาบริอุ่นนั้นกิโล
อันนี้นะแกงปลา
เนื้อเขา
อืม
อืม
แกงป่านั่นแหละ
มาแม่เลย
อ๋อก็เยอะ
ไป
มันปิดแล้วนะแต่ก่อยบ่ได้น่ะมันยังอุ่นอยู่
เมื่อกี้
คุณป้ายังไง
ปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุกคือสิแม่น
ปลาหัว
มึงกินอยู่ปลาดุก
กิน
มันไม่หรอก
แหม
บ่มีดอกปลาคอ
แกงปลาแอนจี้แบ่งเขามาให้
แล้วแล้ว
กินมั้งปลาเครื่องบอกคือปลากดไง
โค้มกันได้เนี่ย
ปรากฏปรากฏหมอคือเก่าแล้วอืม
ปลากดหมอนะบ่
อืม
ตามมันว่าป่ายังปรากฏ
อร่อย
โอ๊ตบ่
เออเอาแม่ร้อยนักค่ะ
อืม มีมีเอาอีก
ปรากฏคืออัน
ยื้อเอาเด้อปิ้งไก่ยังไง
ทำให้ก็แม่กิน
คล้ายเขาพระเฒ่าด่านแล้วพัน
อืมใหญ่เติบเลยเนาะ
อืม
ตัวแบบสีมันเมื่อกี้ลงไหม
ขอของมาขอคนมา
ปลาของ
ของคือปลาเครื่องตัว ดำ
อืม
ห้าบอกว่าปลาครึ่ง
ปลาดอกแตงหันบ่ลอก
เออมือจืด
ปลาเครื่องมันก็แหล่เลย
มาแผงไม่ลอกปาก
ล่างกูกระปาดแล้วก็
มันก็ที่อันเรื่องเนาะปะ
ทำไมมือจืด
อืม
ปลาเครื่องบ่ได้คือปลาอันนี้นะ
มันขม
ยังคมอยู่ของละต้มมาค่ำนี่ดอนผัดผ้าไว้ผัดลืม
กินบนวังมาลาย
ลืม
กินไปกิน
มันลืมแล้วนั่นมันต้มแล้วบ่
ใช่แล้วใส่หมออะไรลูกน้อง
ขึ้นไปเพิ่นเห็น
อ่ะ
อันให้ปลาต้มอันหนึ่งเขา
ป้าคืนข่าวผัดเห็น
เยอะเดี๋ยวลงแกงปลาลง
อืม
เนี่ยบ้าข้างของเขาเขาลงน้องเดี๋ยวเพิ่นเห็น
อืมเธอนี่นี่
นี่มึงสิแกงบ่คือไรเพิ่นว่าเออมันป้าสิต้มได้ว่า
นี่ตก
มันไม่ได้แกง
ในนี้มันว่าสิต้ม
บ่แล้ว
ตะวันลงน้ำ
มันน่ะต้มเอามันน่ะ
มันไปใช่มันผมว่า
เขาป่าเขาเนาะ
ข้าวบ่
อืมขาวยังไงอยู่
เอาแล้วเขาเขา
เขา
กูเลยว่า
เขาฟ้อง
ดอกอันไหนดอก
ฟ้องมาค้ำส่งฟ้องคุยก่อน
ตัวพ่นน้ำน่ะมันจนเม็ดดำเม็ดแดง
มันไม่ได้ห้ามมัน
เฮ้ย
กินเด้อยาเป็นไก่
กิน
อืมโอ้คือเก่งแต่เนาะหนูหน่อยนี่เนาะ
โอ้ยทำไมกูกินได้กูก็กินละ
หนูหน่อยเราเก่งเก่งไง
ก็ไก่วะ
โดยโดยแม่นแล้ว
แฮะใหญ่
หือสิ้นแบบนี้เลยลูกปลาเล็กหรือวะ
เอาดิ
อ่ะสิ้นมันอ่ะ
ปลาดุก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 
สิ้นใกล้นะ
เดี๋ยวพ่อเอาใหายเด้อปลาดุกใหญ่เนี่ยอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทำไมมันจักไม่ป้นงานดอนเอาหยอดข้าขึ้นนะ
เบิ่งก่อนเด้อ
มันมันแก้มันหรือบ่
ดอกมันเนี่ย
มาแล้วมันก็จะกินอยู่แล้ว
บ่ได้แล้วนี่เอาปลาดุกใหญ่เนี่ย
อืมแต่กินกับมันจะกินกับไก่
โอเค
อืมตกเลยลูก
นึกว่าบ่อยากไกล
อืมอืม
อืม
อยากยังอยากบนป่าบ่
อืม
อยากกับไก่
ปิ้งไก่พันบอล
อืม
บอกไก่ลัดอืม
ลาดนะ เออ
อะไรเอ็มแซ่
อย่าไปได้ลูกอย่าไป
เมื่อยไหมน้องเอ้ยตากแดดอยู่เบิดมือเบิดเว้น
อืม
เห็ดตูบะเห็ดเสียงเนาะ
เพียงหน่อย
แดดนี่แล้ว
น้อยไปน้อยไม่กลัวได้ตัวนี้นะ
อืมเราไปตึง
ให้เราขวดนั่น
มันกลัวเขาจุกเขาบอก
อืม
อย่าไปว่ามันตื่นข้าวเลยพอดีขึ้น
เมื่อกี้อ่ะ
มันต่ำมาสูงพอดี
มันมีกันได
อืมก็ดีแล้วเพื่อลูกเพื่อหลาน
เฮ็ดกันได
บวช
อืม
กันไดสามขันขึ้น
ไปมาหาสู่กัน
มีกันได้บ่
ฮะ
มีกันได้บ่
เอาบ่เฮ็ดหยังลูกในสลานเด้อโจเมาบ่
อืมอืม
ก็ต่ำๆไปเสียงนี่เลยทำเสียง
ขึ้นลง
อืม
ให้เจอนะสามขัน
มีกันได้
ทำกลาง
เอาบ่
อืม
เมื่อกี้ลงไหมเด้อเมื่อกี้
สามขันแล้วเนาะ
เฮ็ดเนาะตำ
คือว่าลมทึดๆมานึกว่าสิตกฝน
นั่นแหละ
ไปได้เบิด
เฮ็ดจะมา
ฮะ
อื้อ
กัดแถว
เฮ็ดแล้วเด้อแล้วบ่เด้อคือว่าทึดๆมา
เนี่ยไปทาง
กายพุด
ซื้อมาจากแพงจ้ะ
หึ
แฟนซื้อมาจากแพงเนาะ
สิบหาอืม
ไม่ไม่เนาะ
มาเอง
อยากกินไก่ก็อยากกินชิ้น
ไม่รวม
มัดรวม
ไก่
อืม
มีทุกอย่าง
อืม
เอา
มันเปื่อยก็มี
อืม
อืม
หลากหลาย
นั่นละนะผาคือมันโชเฮา
แซ่บอยู่
อืม
ไม่ร่างก็มี
อืม
แล้วก็มาลาง
ไม่กุ้งก็มีของเรา
นะ
ไม่
เว้นมาตาชีนบ่กินเบิด
ไม่ท่มก็มี
หนังไก่ด้วยนะมีผิดด้วยหนังไก่
มันท่มกับไข่อยู่ได้มันอยู่ได้
อืม
ใหญ่เธอ
แป้งเฮืองก่อนเลยมันท่ม
เราหมัก
มีตกเรือมก็มี
นิดหน่อย
แซ่บพี่น้องแซ่บกินยังได้ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บนะ
คนมาตกจะเกลือมาห้อยไม่มิ้นได้ที่ตายไป
อืม
ผู้ที่ร้อน
บอกเจ้าบ่ได้เอา
บ้านก็บ่ บ่ต้องน้ำบ่
บ่ลงให้น้ำเด้อ
อืมแม่นน้ำบกบ่
ลุงเจียงเราเว้นกิน
อืม
เป็นไปบ่ได้
ข้าวเว้นนี่แล้วว่าแซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บแซ่บแล้ว
เราไม่ลงปล่อยไปจ้องว่าแกล้งฟาดหรือมือจ้องเลยอะ
คือจะมันโยนพลาดไปโลด
อืมข้างหัวโคก
ลังหน่วยก็ข้างแถวโคกอะกูห้องก็เลยลงเก็บลง
เขาลงโยนอยู่
บ่อยหอยละ
โคนมาเหรอ
มันลงคำลงเผาแน่
ไปดู
มันถอกจะลวกแม่ร้อย
มานี่
ว่า
บ้านนะ
ร้อนมันคำแน่
ลงไปแล้วอย่างนี้แต่พอเที่ยงท่วงยังบ่ได้บ่ได้เบิ้งก่อนนั่นแต่เช้านะ
ถอกว่าลูกน้องบอก
เบิร์ดลูก
มันลงแคมมันอยู่มันก็ไต่ลง
มันก็สิบ่ใต้ไปบ่
อืม
มันห้อยตายบ่
เมื่อก่อนนั้นในกูนะเฮ้ยน้ำบุกปลานั่น
จะว่าหอยตายไปจ้ะ
ห้อยนะกองไม่ร่อนอยู่มันก็หยด
เนาะ
มัน
ห้อง
ที่ตก
เบิร์ดแล้วครับ
ห้องแนวเขาคงขายเนาะ
นะแล้วเพิ่งโป๊ก
อืม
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 ยันมันแนวนั้นแล้วจ้ะ
ถ้ามันจุ่มมันก็บ่ตายมันก็ตายไปแล้วเนาะ
ก็ไต่ลงแหละเนาะ
หางมันชุ่มอยู่ในโกะนะมาตายแล้วของน้องค่ะ
ข้างโคกกูดูกิเดอยู่ไว้ถุงหนึ่งเพราะหลอดพอสิบตัวบ่
ก้นนะมันขึ้นข้างอันแถวโคกนะก็จะได้หน่วย มันเข่ากลับ
อืม
ไปจะมาขายครับ
จักจังหวะมื้อเช้านี่บ่
นะจ๊ะ
มันน้องชิ
น้องชิโน่
แม่นลอย
โน่ไง
อืม
มันน้องชิโน่
มันมองเดียวกับมือยัก
แล้วแม่ลอยว่ามันจ่อยแล้วเขาก็เอาถ้าแม่นไม่งำก็สิซื้อซื้อไป
มันสิบ่ตายบ่
งมยำได้
หอยมันจะมันก้นละหมอง
น้ำคืออันคือสิตายบ่
เขาน้อยอัน
เงินบ่
เขาเกือบติดตมน้อยไปเลยเขากลับนะ
น้ำโคกคือกันตัว
ตายเลยมันเขาเกือบติดตม
มันบ่แม่นน้ำคลอง
อืม
เขาเลยคือน้อยอัน
มันน้ำเช
น้อยควรนะบ่หึ
ของเขา
ดื้อหลาย
ปาดเถอะจำแจวคือดิบจวดจ้าดเลยพี่น้อง
เพชรบางพริกดิบแล้วเพชรพี่น้อง
มาเกี่ยวมา
แจ่วมันคือเป็นแซ่บ
พริกดิบ
เฮ้ย
นะ
ว่าไงมา
ครับนะ
เด้นะคะอันนี้เหรอ
สองมาว่า มากินเลยลงเร็ว
อืมมื้ออื่นไว้อยู่วันน้ำมงน่ะ
เยี่ยม
กินน้ำร้อยนี้
ใจลุกนั่งนั่งลงเอาลุกขึ้น
มันก็ดีลูก
คือมาพริกมาให้เลย
อ้าวน่าได้จะโซ่หา
โอ้เดี๋ยวมันบ่หับสายมันปิดเครื่องว่าจัดบอกฮะ
เอากัน
เอาหนังมัน
แล้วเฮ้ย
เมื่อเก้ามัน
เบอร์เก้าเหรอเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
อืม
โอ้ย
มันก็มาแม่มันกูถัก
เอาให้นิดแน่มันเอาไปใส่ป้น
โทรหามสิเห็นบ่
ผมพอ
เอา
เรื่องอะไรปิดเครื่องว่าถักเอ้าฝนตกบ่คือว่า
เพิ่นเพิ่นเอาให้แม่ร้อยแน่วานนี้
อืม
บุญแล้วบ่มันไปเจ็ดคนอื่น
กูไปแบ่งให้แม่ร้อยเลยยังบ่หลาย
นิดแน่มาเอาไปใส่ป้น
เห็นมัน
เมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้
เออส่งโทรหาอยู่วิน
อืม
เบอร์เก้าติดคนมือหลวงโทร
เบอร์เก้า
รับให้ยัง
ยังก็
อืม
เอาเขาได้ใช่
อืม
เขาไปใช่เลย
อืมเอาก่อนตัดทิศเลยแหล้ว
คือกับห้องคอยกูนี่
อืม
โอ้เผ็ด
นี่แหละ
เบิร์ลูกเบิร์ละ
เผ็ดนะ
ในนี้นะมาน่ะ
มันสุดมันแกงปลา
กี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งดื้อเลย
ใช่ปะเนี่ย
ไป
คันบ่ให้แล้วเพิ่นดื้อๆได้มาตัวนี้
อืม
เผ็ดเป็นนะนี่นะ
คันให้แล้วก็แน่
ครับไม่แน่จะแยกพี่น้องนะ
แกงปลา
บ่หลายคนเนาะมื้อนี้
เผ็ดผักใส่น้องพิม
อืม
อ๋อ
มันไม่เนี่ยมันไม่ที่พูดนะ
อิ่มแล้วนูน่ะ
ไป
โอ้
ยังหัน
ยังเบิดพอเอาป่อนก่อน
เฮ็ด เฮ็ดหักแซ่บ
อืม
ก็บ่จำบ่แซ่บเลย
เอาหนูอ่ะไปไป
เอาเนี่ยนี่
เอานังก่อนเอากินไว้ต้มใหญ่ลูกใหญ่ไว้ไว้ดำหน้าซอยพ่อเนี่ยแห้งที่หอดย่ำหน้าเลยเนี่ย
อ่ะ กินหลายๆ
ย่ำหน้าเลยได้คนหลายๆได้พี่น้องเอ้ยมาดำซอยอืม
กินหลายๆใช้นาจ่อยพ่อมึง
ย่ำกินแล้วบ่อยากให้ร้ายมาได้
เด้อ
นี่นะ
น้องมิน
ได้พี่น้อง ขอบคุณทุกคนหลายๆสุขุมสุขคนสุหมองสุวรรณเขาเบิ่งที่เขามาชมที่
สบาย
กิน
ติดตาม
ดี
หลายคนแซ่บเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี